สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรของหลานนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรของหลานก็วินแตกอีกแล้วนะคะ งวดนี้วินแตกหกตัวเลยนะคะ ก็ดีใจกับ เอฟ ซี นะคะ วินของนางนะคะ ถ้าไอ้นี่ก็คือแตกมาแล้วนะคะ งวด ศูนย์เก้าสอง ใช่ไหมคะ ศูนย์เก้าสอง วินก็แตกนะคะ สามตัว สองแปดห้า วินก็แตกนะคะ ก็คือแตกมาสองงวดติดแล้วนะคะ สำหรับท่านที่วินแล้วปังนะคะ แอดดีใจด้วยนะคะ สูตรหลานนี่ส่วนมากจะเข้าวินเนาะค่ะ วินสามตัวแตกบ่อยค่ะ แตกบ่อยแต่อาจจะไม่ได้แตกทุกงวดนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเด่นบนอย่างเดียวให้นะคะ เด่นบนอย่างเดียวให้ก็เข้าลงให้ดูก็หลุดนะคะ แล้วก็มาเข้าเนาะ เอ่อ สองแปดห้านะคะ สามตัวตรงเลยนะคะ ท่านที่รอบนหลานก็อ้าวเตรียมรับชมรับฟังคลิปนี้ละค่ะ เดี๋ยวแอดเขียนให้ค่ะ เดี๋ยวแอดเขียนให้เบิ่งเด้อค่ะ เรามาดูกันนะคะ เด่นนะคะ เด่นหนึ่งสี่ก็หลุดไปนะคะ ผลหวยออกนะคะ สองแปดห้าเก้าสองนะคะ สองแปดห้าเก้าสองนะคะ ซึ่งตัววินนางนะคะ นางบอกว่าถ้าจะให้ชัวร์นะคะ สาสำหรับสายวินนะคะ สำหรับสายวินแล้วก็บนอย่างเดียวนะคะ ให้มาวินเอาหกตัวนะคะ เพราะบางครั้งนางจะจับแค่สี่ตัวขึ้นนะคะ ก็เอาจากสูตรนี้ละค่ะ เอาจากสูตรนี้ละค่ะ นางบอกนะคะ นางบอกแอดว่าเอาจากสูตรนี้ละค่ะ ขึ้นเป็น ขึ้นเป็นเด่นบนอย่างเดียวนะคะ ขึ้นเป็นเด่นบนอย่างเดียวเนาะ ขึ้นเป็นเด่นบนอย่างเดียวนะคะ ทุกคน ขึ้นเป็นเด่นบนอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะ นางเอาสูตรนี้แหละค่ะ ขึ้นเป็นเด่นบนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ให้ เอฟ ซี ถ้าใครอยากอันนี้ก็ลองวินหกตัวนี้ดูนะคะ ถ้าแบบว่าอยากแตกเนาะก็ลองดูนะคะ เพราะว่าตัววินนี่นางเอาจากตรงนี้ละค่ะ แล้วก็คัดขึ้นเป็นให้ตัวบนให้นะคะ นางบอกแอดอย่างนี้เนาะ เออที่จริงถ้านางเอาเก้าสองขึ้นเป็นตัวเด่นก็จะเข้าเนาะ เข้าเก้าสองเลยนะคะ นางบอกว่า อ่า เดี๋ยวแอดอธิบายให้ดูนะคะ เดี๋ยวแอดอธิบายให้ดูในอีกหน้าหนึ่งเนาะ ก็ตามนี้นะคะ ผลหวยออกนะคะ ผลหวยออกเนาะ ผลหวยออกนะคะ แปดหนึ่งเก้าสองแปดห้านะคะ แปดหนึ่งเก้าสองแปดห้า มาหมดเลยนะคะ แปดหนึ่งเก้าสองแปดห้านะคะ เข้าหกตัวเลยนะคะ แปดหนึ่งเก้าสองแปดห้า วินนะคะ วินหลานนี่เข้า สองงวดติดใช่ไหมคะ ที่ลงให้ เอฟ ซี ดูเนาะเป็นสูตรใหม่ของหลานนะคะ เป็นสูตรใหม่ของหลานนะคะ ใครที่สายวินนะคะ สายสามตัวบนนะคะ มาจับสูตรร้านได้เลยนะคะ มาจับสูตรร้านได้เลยแอดว่าปังอยู่ด้วยค่ะเอาวันศุกร์นี้ขอให้ได้สามตัวตรงกันอีกสักงวดนะคะ อย่าเพิ่งหลุดนะคะ อย่าเพิ่งหลุดเด้อวินขอให้เขาเด้อค่ะ ขอให้วินนางเข้า ขอให้วินนางปังนะคะ ทุกคนเด้อ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูค่ะ ชอบจัดขัดผ่านเลยนะคะ ทุกแนวทางเลยค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โอ้ยวันศุกร์นี้ก็ขอให้ได้ค่ะ เอฟ ซี ว่าให้มาอีกเด้อโอ้หลายหลายท่านเนาะได้ตุโต๊ดได้ตรงได้นี่กันไป โอ้ดีใจค่ะ ดีใจเนาะโอ้โต๊ดก็ดีละค่ะ ว่าแต่ถือสามตัวไม่ใช่ถูกง่ายๆนะคะสามตัวสี่ตัวนี่ค่ะค่ะ ก็ได้ร้านนี่แหละค่ะช่วยชีวิตนะคะหลานช่วยชีวิตเพราะว่างวดก่อนแอดก็พลาดไปนะคะศูนย์เก้าสองไปวินตัวเองนะคะ ไปแต่วินตัวเองดันมาวินหลานนะคะงวดนี้คอยกับไปมันเหมือนสุอันนี่แหละค่ะ อยากถือเนาะเฮ็ดจังใดสั่น ก็เหลือหน่อยนะคะ เหลือน้อยดีกว่าไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะคติแอดนะคะ ขนาดเจ้าของสูตรยังไปบักหลาย เอฟ ซี กับพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันเอาเองเด้อแอดก็ไม่เก่งนะคะแอดก็ไม่เก่งนะคะ ชอบแต่ว่าชอบทำแนวทางแบ่งปันแนวทางเฉยๆนะคะ ให้ทุกคนเอาไปเทียบกันกับเลขตัวเองนะคะโว้บ่ต้องมาแสะบ่ต้องมาหยังแอดเด้อแอดก็ทำให้ดูตามแนวทาง ก็ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ อาจจะมีเข้าบ้าง มีได้บ้าง มีผิดหวังบ้าง มีสมหวังบ้างนะคะ โอ้ถ้าแอดเก่งปานนั้นแอดก็โอ้ย โอ้ยใส่ผู้เดียวคือพวกเจ้าว่านั่นแหล้วค่ะสิมาแบ่งปันแนวทางสิมาโสนำพวกเจ้าหาหวยเฮ็ดหยัง ก็ประมาณนั้นนะคะ ทุกคนช่องแอดก็ประมาณนั้นเนาะโอ้เข้าใจแอดนี่เด้อค่ะแอดก็ แอดก็มักค่ะ คนมันมักหวยเฮ็ดจั่งใดเนาะโอ้คนมันมักเลย เอามาเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิได้เว้านำหมู่จั่งซี้ล่ะค่ะ แบ่งปันแนวทางกันเรามีอิหยังเราก็แบ่งปัน เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี มันก็ช่องแอดนี่บ่หวงค่ะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ใครที่มีหวยเด็ดๆแม่นๆนี่โอ้คอมเมนต์แบ่งปัน เอฟ ซี ได้เลยนะคะ ทุกคนประมาณนั้นนะคะ แล้วทุกคนก็จับเอาเลือกเอานี่ล่ะค่ะ โอ้ยแอดก็ธรรมดาสามัญชนผู้หนึ่งบ่แม่นเซียนบ่แม่นอาจารย์เนาะแต่ว่าใจมันรักค่ะ สูตรไม่ให้แต่ใจรักนะคะ ใจนี่เกินร้อยค่ะ ว้ายใส่ขนาดเอามาดูกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเอากันเนาะ คอยก็เว้าให้มันอันนี้เนาะอ่าเห็นตัวเด่นนางแล้วใช่ไหมคะ เอฟ ซี เอาอีกแล้วบ่ตัวเด่นนางนะคะ แต่มันมีแต่นะคะ มันมีแต่ค่ะ เอานางฝากความมาค่ะ เพราะว่านางก็ให้ตัวเด่นไม่เข้านะคะกะย่าน เอฟ ซี ด่าหัวเอาเนาะก็เหมือนทุกครั้งนะคะ ที่ด่ามาหลาย ๆ ครั้งเอียงมาแน่เนาะเขาบ่เขาแน่ก็มีแต่สิแบบว่าจอบแต่สิว่ากันจังซี่น่ะนะนางก็เลยย่าน เอฟ ซี มาอันด่านางก็เลยอธิบายให้ฟังนะคะเอ่อสามเอ่องวดที่สามเนาะงวดใหม่นางเป็นงวดที่สามนะคะ นางให้หนึ่งสี่ค่ะ ให้ตัวเดิมนะคะอ่าทุกคนมองแล้วนะคะบาทนี้ให้ตัวเก่าเตียดว่าสันเด่นนะคะ เด่นไม่เข้าเนาะให้ตัวเก่านะคะหนึ่งสี่นะคะ ทุกคนนะมาดูตัวเจาะนางเลยนะคะ พอเห็นอันนี้แล้วตัวเจาะสีเป็นตัวใดวะสันติ เอาแต่มีมีนางฝากข้อความมานะคะสำหรับวันพุธนะคะสำหรับวันพุธแอดกระยานเก้าสองนี้แล้วค่ะมาอีกนะคะ ทุกคนสำหรับวันพุธนะคะ นางให้เด่นหนึ่งสี่ใช่ไหมคะตัวเจาะตัวเดิมนะคะหนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะคะแล้วก็หนึ่งสี่เนาะสี่สอง สี่เก้า สี่ห้า สี่แปดนะคะสี่สอง สี่เก้า สี่ห้า สี่แปดนะคะแล้วก็สี่หนึ่งนะคะสามตัวบนนางจับให้เหมือนเดิมเลยนะคะเก้าหนึ่งห้านะคะเก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่ง แปดหนึ่งห้าแล้วก็แปดหนึ่งสี่นะคะยังอยู่ที่เดิมนะคะอยู่ที่เดิมตัวเน้นนะคะวงวันนี้ให้สองคู่นะคะตัวเน้นให้หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งสี่นะคะสำหรับหลานเนาะหลานให้แบบนี้นะคะสูตรนี้นะคะทุกคนนางบอกว่าตัวเด่นมันมีเก้าสองกับหนึ่งสี่นะคะแต่นางใช้หนึ่งสี่นะคะนี่แหละค่ะ เออถ้างวดก่อนนี่ให้เก้าสองนะคะก็สิถือบนถือล่างเลยแล้วก็สิได้เก้าสองตัวจั่วเนาะ เออแต่ว่านางใช้หนึ่งสี่นะคะมันมีเนี่ยสูตรเดียวกันนี่แหละค่ะเพียงแต่ถ้าถ้าเป็นเก้าสองขึ้นตัวเจาะมันก็จะนี่แหละค่ะจะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะแต่อันนี้นางให้หนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่นางใช้หนึ่งสี่นะคะอันนี้ก็ใช้หนึ่งสี่เรามาดูกันนะคะว่าระหว่างหนึ่งสี่กับเก้าสองนี่ตัวไหนจะมานะคะวันพุธนี้เนาะวันพุธนะคะวันจันทร์วันพุธใช่ไหมคะ เออวันพุธนี้แหละค่ะทุกคน วันพุธเมนบ่ฮือเออวันพุธเนาะเอามาดูกันนะคะวันพุธนี้นะคะว่าระหว่างเก้าสองกับหนึ่งสี่ตัวไหนจะมานะคะแต่นางใช้เด่นหนึ่งสี่นะคะนางใช้เด่นตัวนี้นะคะตัวหนึ่งสี่นะคะ ถ้าเป็นเก้าสองปุ๊บนะคะถ้าเป็นเก้าสองปุ๊บตัวตัวประกบมันก็จะเป็น หนึ่งสี่ห้าแปดนะคะก็จะเป็นเนี่ยหนึ่งสี่ห้าแปดถ้าเป็นตัวเก้าสองมาเป็นไอ้นี่นะคะตัวเก้าสองมาเป็นตัวเด่นปุ๊บตัวประกบจะเป็นหนึ่งสี่ห้าแปดแต่ถ้าหนึ่งสี่เป็นตัวเด่นปุ๊บนะคะตัวประกบจะเป็นสองห้าแปดเก้าทันทีนะคะทุกคนตามนี้เนาะเข้าใจเนาะไม่งงนะคะงงไหมคะถ้างงคอมเมนต์สอบถามได้นะคะสูตรนี้มันใช้ตัวเด่นได้สอง สองแบบนะคะคือใช้สองเก้าแล้วก็หนึ่งสี่นะคะอันนี้เพื่อเพื่อที่ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะได้เป็นตัวเลือกนะคะแต่ถ้านางให้หนึ่งสี่แล้ว อ่าอีกตัวหนึ่งมันเป็นเก้าสองนะคะแอดก็กลัวแบบว่าเก้าสองมันจะมาอีกรอบหรือเปล่าคะวันพุธนี่ห่วยมันสิออกสามงวดติดเลยบ่คะเก้าสอง ว้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวมันสิมาบ่เก้าสองค่ะทุกคนมันสิมาอีกอยู่ซั่นบ่คะคนสิบ่ด่าหัวเอาบ่คะ ตัววินนางตัวเดิมเลยนะคะตัววินนางตัวเดิมนะคะแต่มันมีแต่ได้ป่ะหนึ่งสองสี่ห้าแปดเก้านะคะตัววินนี่แคปเอาเลยนะคะเอ้ามันจะมาตัวไหนจะมาอีกไหมนะคะขออย่าเพิ่งหลุดนะคะพุธศุกร์ให้ เอฟ ซี ได้ตังกลับบ้านกันก่อนนะคะลองวินดูค่ะใครที่วินคือวินบนสามตัวอย่างเดียวเลย เอฟ ซี ว่าวินหาแต่สามตัวนะคะเพราะถ้าใครวินนะคะก็จะได้บนล่างเลยนะคะได้ทั้งเก้าสองและก็ห้าแปดเนาะสำหรับท่านที่วินสองตัวนะคะสองตัวสามตัวโอ้แตกหมดเลยเนาะสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวโอ้ยหกตัว อ่ามามาดูอันนี้กันนะคะมาดูอัน มาดูอันเอียงก็ มาดูอันนี้กันนะคะทุกคน สามมาดูเอ่อสามตัวเอ้ยมาดูบนนะคะ เด่นบนอย่างเดียวของหลานนะคะ เด่นบนอย่างเดียวของหลานเป็นอย่างนี้เด้บาท เด่นบนนางให้อย่างนี้เด้บาท <laughs> โตไผโตมันเลี้ยวค่ะบาท เด่นบนนางให้สี่ห้าหนึ่งแปดนะคะอ่าแคปเลยค่ะสี่ห้าหนึ่งแปดนะคะทุกคนเด่นบนอย่างเดียวนะคะ อาจจะมาแค่หนึ่งตัว หรืออาจจะมา เออหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เพราะนางให้หลักหน่วยหลักสิบนี่นะคะเอออาจตัวเด่นอาจจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ศูนย์มันไปหลักร้อยนะคะ ถ้าพูดถึงเนาะศูนย์มันก็โอ้มันก็ไปหลักร้อยนะคะ โอ้ถ้าว่ามันจะไปหลักร้อยนะคะ ของร้านก็เข้าหลักร้อยกี่งวดคะ อันนี้ก็สี่นะคะสี่ก็เข้าหลักร้อยเนาะ สี่เข้าหลักร้อยนะคะนี่สี่เข้าหลักร้อย โอ้อันนี้ไม่มีหกนะคะ อันนี้ไม่เข้าเนาะอันนี้เจ็ดเข้าหลักร้อยนะคะสองงวดแล้วนะคะ อันนี้ศูนย์เข้าหลักร้อยนะคะสามงวดแล้วนะคะ อันนี้สองเข้านะคะนี่สองเข้าหลักร้อยนะคะทุกคน หนึ่งสองสามสี่นะคะ ให้หวยห้างวดนะคะ หลักร้อยเข้าสี่งวดเอามาดูตรงนี้นะคะ หลักร้อยมันจะมาตัวไหนนะคะ นางเอาสองออกนะคะ งวดนี้นางเอาสองออกนะคะ นางใส่สี่แทนนะคะสี่ห้าหนึ่งแปดค่ะงวดนี้นางให้ตัวเด่นบนแบบนี้ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะสี่ห้าหนึ่งแปดค่ะงวดนี้หลานให้แบบหวยซี่สิมาละติ โอ้ยคือสิตามตูดข่อยที่เนาะบาทนี้ ห่วยสิเป็นจังไดล่ะบาทนี้ ห่วยเป็นตะคือบ่หรือสิเป็นเก้าสองค่ะ ลองเอาไปพินิจพิจารณากันดูเอาแคปแล้วบ่ค่ะ แคปแล้วก็สิไปละเด้บาทนี้ เอาเอาไปเก็งกันเบิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเด้อคนเฮามักบ่คือกันค่ะ คนเฮามักบ่คือกันเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ